สวัสดีค่ะ On Tour by DJ เมย์ค่ะ วันนี้มาชวนไปเที่ยวสวนแคคตัส งาน Southern Cactus and Plant Fair ค่ะ โอ้โห ขอบอกนะคะ งานนี้ไม่ไปไม่ได้ค่ะ คุ้มแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีพันไม้หายากนะคะ มาไกลมากเลยค่ะ มาทุกภาคของ ประเทศไทย เชียงใหม่โคราช หาดใหญ่มาอยู่ที่สุราษฎร์ธานีหมดเลยค่ะ ที่ชั้น 4 ฮอลล์เซ็นทรัลพลาซ่าสุราษฎร์ธานีนะคะ เรามีนัดกันค่ะ รวมไม้หายาก มีแคคตัส มีไม้ใบใหญ่ มีไม้ด่าง <laughs> เรียกว่ามีสารพัดไม้อะไปดูนะ เรามีนัดกันวันที่ 27 28 29 พฤษภาคมนี้ แล้วเจอกันค่ะ
แคคตัสเรามากันดีๆ พาแฟนมาด้วยอย่ามาคนเดียวละไม่ดี ไม่ดี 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 ไม่ดี